สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะทักทายวันนี้นะคะ เป็นวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 นะคะแหม่มณัฐนะคะ กลับมาจากไปเยี่ยมครอบครัวของพี่ณัฐที่จังหวัดราชบุรี วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านแล้วนะคะ เป็นบ้านสวนแหม่มณัฐค่ะ เข้ามาแล้วพี่ณัฐสังเกตไหมคะว่า ต้นมะยมเขา ผลิใบใหม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เอ๊ะแล้วใบเก่าก็คือร่วงไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้หักเหรอเดี๋ยว ช่วยเขานิดนึงก่อน โอ๊ยพี่ณัฐช่วยไม่ได้อันเนี้ย
<chuckles>
โอ๊ยโอเคได้แล้วนะคะ เขากำลังผลิใบใหม่ ต้นมะยมเนี่ยแหม่มซื้อมากับพี่ณัฐต้นละ20 บาทเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราปลูกต้นมะยมก็จะเป็นแบบนิยมชมชอบอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่ควรจะมีไว้ในบ้านด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วขี้เหล็กของเรา 20 ต้นสวยงามเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้แดดดีหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ดีแล้วจะได้สร้างบ้านได้เสร็จเร็วๆ แล้วก็นี่ก็จะเป็นรั้วขี้เหล็กดั้งเดิม ผลงานของพี่ณัฐค่ะ 38 ต้นทั้งหมดเลย สวยมาก ก็คือเขาเป็นระเบียบเนาะพี่ณัฐเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ณัฐแบบภูมิใจต้นนี้อะค่ะ แบบกำลังคิดว่าเราจะทำโรงจอดรถเนี่ยค่ะพี่ณัฐ มันจะไม่ทำตรงนี้นะ มันจะขยับมาตรงนี้ โรงจอดรถเราจะอยู่ประมาณตรงนี้โดยประมาณ เพราะว่าเราจะไม่ไปบดบังต้นเฟื่องฟ้านะคะ เพราะเฟื่องฟ้าเนี่ยสวยมากๆเหมือนต้องการโชว์ แต่ว่าตรงนี้ก็อาจจะต้อง จัดการเข้าไปบ้างนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับน้องเฟื่องฟ้าหน่อย เฟื่องฟ้าเนี้ย ภูมิใจมากค่ะ มี3สีค่ะคุณผู้ชมก็คือสีแดง สีส้ม สีขาว พี่ณัฐเป็นคนเลือกต้นนี้มา
โตแล้วเนี่ยไม่ตายหรอกไม่ใช่
250บาทใช่ สวยมากนะคะพี่ณัฐตอนแรกคิดว่าจะไม่โตเพราะว่ามีแต่มดนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วริมนี้ก็จะเป็นห้วยลำเชียงไกรค่ะ วันนี้เสียงบางช่วงอาจจะเบาเพราะว่าแบบไม่ได้ติดไมค์นะคะคุณผู้ชม
น้ำเต็มเลยน้องแม่
ใช่พี่ณัฐค่ะ ว้าว น้ำแต่ไม่ท่วมนะคะคิดว่า เพราะว่าถ้าจะท่วมต้องท่วมไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ก็ไม่แน่ใจนะหลังจากคลิปนี้น้ำท่วมรีวิวน้ำท่วม ก็แบบว่าแล้วแต่สถานการณ์ของน้ำพายุนะคะ แต่ตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะคุณผู้ชมเราอาจจะปลอดภัยก็ได้สำหรับช่วงปีนี้ ตรงนี้เราจะปลูกเป็นต้นแคสีชมพู แล้วก็แคสีขาว เดี๋ยวแหม่มจะไปซื้อแคสีขาวมาปลูกเพิ่มอีกตรงนี้อีกสักต้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าแคสีขาวมีน้อยเกินไป พาคุณผู้ชมมาชมหน้าบ้านกัน เมื่อสักครู่ที่เราเข้ามาเนี่ยเป็นหลังบ้านนะคะ เอ้ยไม่ใช่หลังบ้านข้างบ้านนะคะ
วันนี้เขาทาบันไดเรียบร้อยแล้วค่ะน้องแหม่ม
ใช่แล้ว เมื่อเช้าก็เห็นคุณน้าหรั่ง มาทาใต้บันไดนะคะ
สวยมากค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ ริมห้วยลำเชียงไกรนะคะ คุณผู้ชมด้านนี้จะเป็นด้านหน้าบ้านของแหม่มกับพี่ณัฐนะคะ
โอ้โห น้ำสวยเลย
<laughs> ยังเลย ไปไหน เนี่ย โอ้ จ้า ได้แล้วเนี่ย <laughs> เหลือไอ้อะไรเนี่ย นกกระจอกมันมาทำรังอะจ้ะ เดี๋ยวเขาจะมาแก้ให้ตรงนี้นิดนึง
เพื่อนบ้านมาทักทายนะครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เพื่อนบ้านมาทักทายใช่ไหมคะน้องแหม่ม
<laughs> ใช่ เจ้าของสวนสาคูรายใหญ่
โอ้โห
<laughs> ที่เราไปซื้อไง คุณตาน้องปูเป้นะคะ พอดีคุณตาเขาแซวๆว่าแบบบ้านเสร็จหรือยังเขาถามนะคะ แบมก็เลยบอกว่าเหลืออะไรนะไอ้แก้ไขนกกระจอกนิดนึงมาทำรังนะคะ
นกกระจอก กระจอกกระจอก
นกนี่มาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้สร้างเสร็จเท่านี้นะมาแล้ว
เขาจองก่อนแล้ว
แล้วเราก็จัดการไปรอบนึงแล้ว แล้วก็มาใหม่นะคะ คุณผู้ชม เป็นแบบปัญหาที่หลายๆบ้านน่าจะเจอนะคะ ลมเย็นมากเลยตอนนี้นะคะ
แต่
คุณผู้ชมค่ะ รู้สึกแบบสบายนะคะ
เนี่ยเห็นไหมหน้าบ้านร่มเลยร่มรื่น
อากาศดี ใช่ พี่นัทจะทำยังไงกับต้นม่วงของพี่ณัฐที่ไม่มีการเจริญเติบโตเลย
นี่ เดี๋ยวจะ
เขาควรจะอยู่ตรงนี้ต่อหรือเปล่า หรือยังไง เขาไม่มีดอกไม่มีอะไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะเขาทน
<laughs> คือเขาอยู่แต่เขาไม่เกิดอะไรขึ้นมานะ
เดี๋ ยวหาเพื่อนมาอยู่ด้วย
หาเพื่อนมาอยู่ด้วยมะม่วงแหม่มก็รอดนะ
ต้นไม้
มะม่วงแหม่มก็รอด
ใช่
แต่ว่าต้นนั้นไม่รอด เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมด้วย อ่ะ ฝั่งด้านนี้ค่ะ เรามาดูฝั่งด้านนี้กัน คุณผู้ชมค่ะด้านล่างเนี้ยนะคะ ก็คือเป็นสีกันเปื้อน ซึ่งแหม่มกับพี่น้าเนี่ยเราเพิ่งจะเคยสร้างบ้านเป็นครั้งแรก ตอนแรกคุณน้าเนี่ยคุณน้าหลังนะคะเขาก็มาถามแหม่มว่าสีกันเปื้อนเอาสีอะไรแหม่มก็บอกว่าแหม่มก็เลยตอบไปว่า เอาเหมือนกันหมดเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้ว เขาจะแนะนำให้เราใช้เป็นสีค่อนข้างเข้มนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะแหม่มก็เลยเลือกสีประมาณนี้มานะคะ มาตัดกับสีขาวขาวไข่นะคะคุณผู้ชมก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราตรงนี้ไม่ใช่ทางขึ้นนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปขึ้นตรงนู้นดีกว่า ให้ถูกต้องนะเป็นทางที่เป็นบันได ในส่วนนี้จะอยู่ในงบนะคะ อยู่ในงบของผู้รับเหมาที่เราสร้างบ้านก็คือเป็นเทพื้นออกมานะคะคุณผู้ชม และเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนแบบขออนุญาตใส่รองเท้าสูงนะคะ เพราะว่าจะได้สวย
ไม่เอาค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดก็ได้นะคะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวให้ชมห้องน้ำเลย เรามีบันได อันนี้เราทำเพิ่มนะคะคุณผู้ชม1ขั้น ก็ปูกระเบื้องสีเทาเหมือนกัน ห้องน้ำเปิดห้องน้ำมาก่อน ห้องน้ำชั้นล่าง นี่ค่ะ เปิดไฟเข้ามาแล้วเนาะ อันนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะคุณผู้ชม อ่างล้างหน้าขนาดนี้พอดีเลย ผู้รับเหมาก็ส่งรูปมาให้เราเลือก ไม่เลือกเยอะนะคะ ก็ส่งมาให้แค่สองสามแบบ แหม่มก็ถามว่าพี่คะมีแบบอื่นอีกไหม เขาก็เหมือนแบบประมาณว่าประมาณ 2-3 แบบเนี่ยเขาคัดมาแล้วนะคะ ก็ทำให้เราเลือกง่ายขึ้นนะคะคุณผู้ชมก๊อกน้ำแบบก็บอกว่าแบบไม่ชอบแบบกดนะคะ ชอบแบบ เลื่อนไปมาก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กระเบื้องลายตัดเนี่ยไปเลือกกับพี่นัทถูกใจมากๆเลย แล้วก็นี่ค่ะ สีเข้ากันนะคะ กระจกก็ผู้รับเหมาจัดมาให้ ชักโครกแบบชอบเป็นแบบกด ไม่ชอบเป็นแบบอยู่ตรงนี้นะคะโอเค แล้วเขาก็จะแยกแบบว่าโซนเปียกโซนแห้งปกติ ตรงนี้ยังไม่ได้ติดเครื่องทำน้ำอุ่น เพราะว่าถ้าติดคุณยายอาจจะใช้ไม่เป็นแบบก็เลยไม่ได้ติดนะคะ ติดเฉพาะห้องของแหม่มกับพี่นัทค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปเราชมห้องอื่นๆต่อนะคะคุณผู้ชมโอ้ลมแรงมากเลย บรรยากาศดีใช่ไหมคะ พาคุณผู้ชมชมสวนไปด้วยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวสวนของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะเนรมิตใหม่ใช้คำว่าเนรมิตเลย เพราะว่า มีโครงการอยู่แล้วนะคะ ว่าอยากจะปลูกดอกไม้สวยๆทำแปลงผักด้วยนะคะคุณผู้ชมเราเข้ามาห้องที่2นะคะ จะเป็นห้อง โอ้โหพี่นัท โอ้โหลมแรงดีนะจับไว้ทัน ไม่งั้นแบบปึ้งเลยนะคะ นี่เขาก็จะมีตัวดูดตรงนี้ ติดมุ้งลวด นะคะ เราติดมุ้งลวดทั้งหมดแล้วค่ะเดี๋ยวแบบ ถอดรองเท้าดีกว่าเพราะว่ารองเท้าอาจจะเปื้อนค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะมุ้งลวดก็ติดเรียบร้อย ชม ข้างนอกนะคะ
นี่หลังบ้าน
ใช่ค่ะบรรยากาศ ตอนนี้เขายังไม่ได้ปรับพื้นให้ เดี๋ยวผู้รับเหมานะคะ ผู้รับเหมารับสร้างบ้านจะมาปรับพื้นให้นะคะ ถึงจะจบงานนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เหลือเก็บงานอีกนะคะ ยังไม่เสร็จเรียบร้อย พี่นัทหน้าต่างเราได้หรออุ้ยทำไมแวบมาแบบนั้น
ไม่เรายังไม่ทำยังไม่ได้ทำความสะอาดค่ะมันก็เลยติดฝุ่นหน่อย
อ๋อ เอ้ย ให้พี่นัทปิดหน้าต่างให้นะคะ
แบบเก่ามันต้องเปิดอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
อ๋อค่ะ แต่นี่จะเป็นแบบเลื่อนกันเนาะ
นี่แบบใหม่แล้ว เลื่อนเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา
ค่ะ มุงลวดติดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ สีก็สวยนะคะสวยมากเลยที่ถูกใจ
เนี่ยแบบ ที่น้องแหม่มคุ้นตาก็คือเปิดอย่างนี้
ใช่ใช่เพราะว่า
แบบเก่า
เพิ่งไปใช้ตรงนั้นมาเนาะเราก็
ตรงนี้แต่ตรงนี้คือเขาทำเลื่อนไม่ได้ก็เลยต้องเปิด
อ๋อค่ะ
ติดเสา
ใช่ติดมุงลวดพอดี
แต่ถ้าไม่ มีเสาก็เลื่อนได้
ประมาณนั้น พี่นัทแต่แบบนี้ก็โอเคนะคะ แบบเลื่อนน่ะเหนื่อยนะคะพี่นัทที่บ้านพี่นัทอะ <laughs> เลื่อนเอา
<laughs> ครับ
ทีมงานมาแล้วนะคะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไป เราไปชมห้องอื่นๆกัน
แบบเก่าอ่ะเขาจะเป็นอะไรนะสแตนเลส
หรอ
นี่แบบใหม่เป็นผ้า
โอ้ ราคะอ้าวสวัสดีค่ะน้องแพรวาสวัสดีค่ะ แล้วน้องมีนาไปไหนคะ ไม่รู้นะคะ น้องแพรวาอยากจะมาเต้นกับพี่แหม่มใช่ไหมคะ ตอนเย็นได้ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวพี่แหม่มพาคุณผู้ชม ชมวิวบ้านสวนก่อนนะคะ คุณผู้ชมมาชมอีกห้องหนึ่งซึ่งห้องนี้
เราเก็บของ
จะชมดีหรือไม่ชมดีคะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอแวบดูก่อนอ่ะพี่นัทล็อกไว้
ได้ครับไปเก็บของ
อ๋อคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตว่าห้องนี้ไม่ได้เปิดนะคะ
<laughs>
เพราะว่ารกมากเลย เป็นห้องเหมือนกันแต่ขนาดจะเล็กกว่า3คูณ3เมตรนะคะปูกระเบื้องสีเดียวกันเลย แล้วก็ติดมุ้งลวดอะไรเรียบร้อยทั้งหมดเรียบร้อย พร้อมใช้งานแล้วนะคะคุณผู้ชมบริเวณด้านนี้ก็จะเป็นสวนนะคะสวนของเรามีต้นไม้ยังไม่เยอะ เยอะที่สุดจะเป็นมะม่วงนะคะ แล้วก็มีมะละกอนี่ค่ะ พอเรายืนมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอเก็บภาพสวยๆนิดนึงค่ะ สวยหรือเปล่าไม่รู้แต่ต้องบอกว่าสวยไว้ก่อน เขาเรียกว่าให้กำลังใจตัวเอง <laughs> วิวถ้าเราเปิดหน้าต่างจากห้องโน้นมา ใช่ไหมคะพี่นัทสมมติเราทำงานห้องนั้นพี่นัทตรงนั้นแดดแรงมากเราไม่ติดแอร์จะอยู่ได้ไหมตรงนั้นอะ
ใช่ต้อง มีผ้าม่าน
ใช่ไหมคะแล้วก็มาชมวิวตรงนี้นะคะตรงนั้นแดดตรงๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปชมข้างบนกัน พื้นนะคะคุณผู้ชมพื้นข้างล่างเนี้ยเราปูเป็นสีเทานะคะใช้กระเบื้องสีเทานะคะคุณผู้ชมขึ้นไปข้างบนนะคะ
เป็นไดกว้างขวางเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะบันไดทำใหม่แล้วนะคะคุณผู้ชม
นี่ทาสีแล้ว
ขัดแล้วก็ทาสีแล้วนะคะก็เราแจ้งคุณผู้ช้มว่า
โอ มีชั้นพักตรงนี้
บันไดเนี่ยนะคะเป็นไม้เทียมเพราะว่าไม้จริงอ่ะซื้อไม่ไหวนะคะคุณผู้ชมใช้เป็นไม้เทียมแล้วก็มีช่วงหนึ่งนะคะโดนฝนนะคะโดนฝนไปก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ
เห็ดงอกค่ะ
เห็ดงอกราขึ้นนะคะผู้รับเหมาก็มาขัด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 นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ทาสีให้ใหม่นะคะแบบว่าเข้าใจอยู่แล้วนะคะว่าการสร้างบ้านเนี่ยก็คือรายละเอียดเยอะอาจจะต้องมีความ
<chuckles>
เขาเรียกว่าอะไรพี่ณัฐอาจจะมีแบบอุปสรรคบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ถือว่าบ้านของเราเนี่ยอุปสรรคน้อยมากนะคะคุณผู้ชมก็คือราบรื่นทุกอย่างเลยในการก่อสร้างก็มีนิดหน่อยที่โดนฝนโดนอะไรบ้างนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราแก้ไขได้
น้ำสวยจัง
ใช่ค่ะตอนนี้น้ำยังไม่ใสนะคะจะเป็นแบบขุ่นๆเพราะว่าน้ำไหลมาจากที่อื่น
ใช่ค่ะ
บรรยากาศดีมากเดี๋ยวเก็บภาพตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ ขึ้นมาข้างบนกันนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะต้องมาทำความสะอาด ชุดใหญ่ไฟกระพริบอีกแล้วนะคะเพราะว่าเราจะได้เข้าอยู่บ้านแล้วเพราะแหม่มให้ช่างมาติดตั้งผ้าม่านประมาณวันที่10กว่านี้นะคะ น่าจะประมาณวันที่18นะคะช่างก็จะเข้ามาติดผ้าม่านนะคะคุณผู้ชมแล้วช่างผู้รับเหมานะคะก็จะมาเก็บรายละเอียดของงานที่ เหลือนิดหน่อยนะคะไม่เยอะโดยภาพรวมเนี่ยเราเข้าอยู่ได้แล้วแต่แหม่มกับพี่นัทก็เกรงใจช่างนะคะเพราะว่าถ้าเราขนของมาแบบจัดเต็มเลยเนี่ยช่างเขาจะไม่มีพื้นที่ที่จะมาติดตั้งมุ้งลวดหรือมาเก็บงานนะคะก็เลยเอาไว้ที่ห้องเล็กก่อนค่ะตอนนี้เราก็มาชมวิวตรงระเบียงชั้น2นะคะ
ว้า
วิวสวยมาก
ว ว้าว
เหมือนมาพักรีสอร์ทเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมเหมือนเรามาพักรีสอร์ทเอง จิบกาแฟ นั่งทำงาน
<chuckles>
ขายอสังหาให้ลูกค้านี่มีความสุขมาก
นี่ทำงานพี่แดดร้อนแล้วแหละที่ทำงานพี่
แดดร้อนเนี่ยตรงนี้จะต้องเป็นโซนตากผ้าได้นะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเอาราวเดี๋ยวพี่นัทก็ต้องประกอบราวใหม่ที่เราขนมาจากกรุงเทพนะคะแล้วก็มาตากผ้าแถวๆนี้แต่เครื่องซักผ้านี่นะคะก่อนหน้านี้โพสต์ไปแล้วว่าเครื่องซักผ้ากับโอ่งมังกรเนี่ยประจำการอยู่แล้วชั้น2เครื่องซักผ้านี่ขนมาจากห้องเช่าที่กรุงเทพนะคะคุณผู้ชมเครื่องนี้ซื้อตั้งแต่ปี2556
ทนจัด
56 56 66 12 ปี 12 ปียังอยู่นะคะยังใช้งานได้ดีอยู่โอ่งมังกรค่ะ นี่นะคะคุณแม่พี่นัทมอบให้นะคะเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่
ดูตา
<laughs> ใช่อันนี้
ตาแป๋วใช่
ทำตามังกรสีสวยมากเลยนะคะ อันนี้ตามังกรนะคะสวยงามมากๆเอ๊ะได้ยินเสียงใครเย้
<coughs> อืม อืม
<laughs> น้องแพรวา นู่นไงอยู่ตรงนู้นเขามาเล่นบ้านคุณย่าเขานะคะ บาย มาเล่นสองคนอยู่ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นโอ่งมังกรพี่นะคิดว่าจะใช้งานทำอะไรดี
ใช่ค่ะเอาไว้ตักน้ำหุงข้าวอะไรก็
เอาอะไรดี ตักน้ำหุงข้าวนะคะ เราก็ซื้อน้ำถังมา
ถูกต้องน้ำถังใส่
แล้วก็ใส่เอาไว้พี่ณัฐพาคุณผู้ชมไปชมข้างใน
เดี๋ยวพี่จะไปหา
นิดนึงนะคะ
ขาตั้งก่อนขาตั้ง
ฮะ ขาตั้งแบบไหน
ขาตั้งมาก่อน
มีด้วยเหรอคะ
มีขายค่ะเนี่ยขาตั้ง
หรอ ต้องมีขาตั้งอีกเหรอ
ใช่ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวกระเบื้องเป็นรอยค่ะ
อ๋อ มีขาตั้งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็มีฝาปิดเรียบร้อยแล้ว บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นวิว ระเบียงของเราอีกฝั่งหนึ่งแต่ก็จะเป็นวิวที่เรามองเห็น ซอยนะคะ แล้วก็สวนขี้เหล็กของแหม่มกับพี่ณัฐเนี่ยค่ะ มีประมาณ100กว่าต้นเลยนะคะ เยอะมากๆนะคะ สวยงามนะคะกำลังเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยเฉพาะโซนนี้สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเก็บภาพตรงซอยโซนขี้เหล็กให้นิดนึงนะคะพี่นะคะ ขอบคุณค่ะ แต่ฝั่งนี้ตรงกลางนี่เราปลูกใหม่ แต่พี่ณัฐตรงนั้นก็เริ่มสวยแล้วนะคะ พี่ณัฐเห็นไหมเนาะเริ่มโตแล้ว
เริ่มใหญ่แล้วค่ะ
ตรงนี้จะเล็กกว่า ตรงนี้เราปลูกทีหลังนะคะ ปลูกหลังสุดเลย
ใช่ค่ะ อันนี้มีต้นใหญ่เป็นรั้วอีกประการใหญ่ๆเกือบตัดเข้าไปแล้วเนี่ยน้องแหม่ม
ใช่ แต่มุมนู้นอะมุม ตรงไหนคะ
เนี่ยต้นใหญ่เนี่ย
อ๋อจริงๆไม่ควรตัดเลย
แต่ว่าไว้ดีกว่า
ใช่ เขาก็เป็นรั้วพอดีนะคะสวยมากๆเลย
ใช่ค่ะ
แล้วฝั่งนี้ก็จะมองเห็นสวนนะคะ มองเห็นต้นตาลนะคะ แต่ตรงนั้นน่ะที่เป็นบ่ออะไรนะพี่ณัฐเขาเรียกบ่ออะไรคะ
อันนั้นบ่อพักน้ำ
บ่อพักน้ำ เดี๋ยวอาจจะไปหาต้นไม้อะไรมาปลูกล้อมๆแบบปิดจะได้สวยงามมากขึ้นนะคะคุณผู้ชม
ใช่
ด้านนี้เราก็จะมีมะม่วงนะคะ มีกล้วย มีมะละกอนะคะ มีชมพู่ของพี่ณัฐ มีอะโวคาโด มีมะกรูดค่ะ มีทองอุไรนะคะ มีขนุน แล้วก็มีฝรั่งด้วย จะอยู่โซนนี้ เดี๋ยวเราก็จะปลูกเพิ่ม ตรงนั้นมีต้นมะตาดเอามาจากราชบุรีค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมภายในบ้านกันนะคะ
ได้ค่ะโอ้เย็นสบายจัง
เย็นมาก ใช่ ข้างบนนี้นะคะคุณผู้ชมเรา ทำระเบียงยื่นออกมา 4 เมตรนะใช้หลังคา เมทัลชีท PU โฟมนะคะคุณผู้ชมก็ ราคาก็อาจจะย่อมเยาวกว่า แต่ว่าส่วนตรงตัวบ้านเนี่ยใช้เป็น CPAC นะคะ เป็นหลังคา CPAC แล้วก็ทำบ้านเป็นทรงปั้นหยา หลังคาทรงปั้นหยา เดี๋ยวเข้ามาข้างในกัน มุมนี้ก็สวยนะคะพี่ณัฐ เห็นไหมสวยมากไม่มีแดดแล้วเนี่ย
สวยมาก
เราก็เห็นน้ำแบบตลอดเลย
เย็นเลย
คือที่ดินของแหม่มกับพี่ณัฐเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเนื้อที่ไม่เยอะนะคะ ประมาณ 300 ตารางวา ไม่ถึง1ไร่นะคะ แต่ว่าที่คุณผู้ชมเห็นว่ากว้างขวางนะคะ เพราะเราถมแล้ว แต่ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ถมเนี่ย เรามองไม่เห็นความโล่งเลย ก็คือรกไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำขัง ซึ่งถ้าที่ดินเราต่ำ น้ำขังเนี่ยเป็นเรื่องปกติ น้ำขังหรือน้ำท่วมด้วยซ้ำนะคะคุณผู้ชม แต่เรามาพัฒนาแล้วก็ดูดีขึ้นมานะคะ เราสามารถพัฒนาได้ ถ้าลูกค้าซื้อที่ดินกับแหม่มนะคะแล้วเป็นที่นาเนี่ยลูกค้าถมก็สวยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม เข้ามานี้ประตูนี้นะคะ รางเขาจะอยู่ข้างบนเขาเรียกรางไหมคะพี่นัท
ใช่ค่ะ
รางเขาจะอยู่ข้างบนนะคะแล้วก็เปิดมาเลยค่ะ เปิดมาปุ๊บก็เป็นมุ้งจีบนะคะ ช่างติดตั้งมุ้งลวดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราใช้ประตูแบบนี้นะคะเราจะต้องทำเป็นมุ้งจีบมุ้งจีบจะแพงกว่ามุ้งธรรมดาเฉพาะประตูเนี่ยจะราคาเยอะกว่าทั่วไปนะคะคุณผู้ชม แต่ถามว่ามุ้งจีบ อันนี้ช่างเขาบอกเองนะคะมุ้งจีบก็อาจจะไม่ได้ทนเท่ากับมุ้งอีกแบบหนึ่งนะคะแต่ด้วยความว่าประตูเป็นแบบนี้เราก็เลยต้องใช้แบบนี้ค่ะ เข้ามาในห้องของเราเดี๋ยวเปิดไฟนิดนึงนะคะคุณผู้ชม โล่งเลยนะคะ ห้องของเรานะคะขนาด6 คูณ 6 เมตรตู้เย็นนี้นะคะเอากลับมาจากห้องเช่าที่กรุงเทพ
เขามาก่อนแล้วเหรอเขาขึ้นมาก่อนแล้วนะ
รามอินทราใช่ค่ะนี่ค่ะ เราก็ซื้อตั้งแต่ปี 56 เหมือนกันแล้วก็ซ่อมไป1ครั้งนะคะเสียค่าซ่อมไป 1,000 บาทนะคะคุณผู้ชมเขาก็เย็นเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็คือ เราใช้ขนาด 6.7 คิว
เบอร์ 5
พอดีใช่ ตรงนี้ก็มีมุ้งลวด ติดตั้งมุ้งลวดแล้วรู้สึก แบบว่า ปลอดภัยขึ้น
ปลอดภัย
ใช่ปลอดภัยจากแมลงเพราะว่าแมลงเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมแต่แมลงก็พยายามนะที่จะสู้เนี่ยพี่นะดู
พยายาม เอาเข้าช่องนี้อะไร
พยายามที่จะสู้
ช่องน้ำล้น
ช่างอะไรคะเนี่ย
ระบายน้ำค่ะเผื่อฝนสาด
อ๋อ เหรอคะ
ตรงนี้ไม่สาดเดี๋ยวเราปิดไว้ก็ได้
ค่ะ มุ้งลวดนะคะก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม กระเบื้องนะคะกระเบื้องที่ปูนะคะจะเป็นลายหินอ่อนสวยมากๆเลยนะคะอันนี้แบบชมบ้านตัวเองเพราะว่าตอนที่เราไปเลือกกับพี่นัทนะคะแบบเลือกยากมากไม่รู้จะเอาสีอะไรนะคะกลัวว่าปูไปแล้วจะ เข้ากันไหมตอนแรกพี่นัทนะคะเขาอยากได้ลายเข้มๆนะคะแล้วเราก็ไปเยี่ยมคุณป้าพี่นัทนะคะคุณป้าพี่นัทเขาก็พูดว่าเนี่ยบ้านของป้าเนี่ยใช้ลายกระเบื้องสีประมาณนี้นะ เวลาตะขาบหรืออะไรออกมาเนี่ยมองเห็นโอ้โหแบบก็เลยทำให้แบบว่ากับพี่นัทสรุปได้เลยค่ะว่าเราจะต้องเลือกสีโทนสว่างนะคะเพราะว่าถ้าแบบตะขาบหรืออะไรมานี่เรามองเห็นเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าเราไปเลือกสีทึบๆนะคะสมัยก่อนบ้านคุณยายนะคะแบบไม่ได้เลือกอันนั้นเป็นคุณน้าที่เขาเลือกให้สมัยก่อนแบบนั้นก็อาจจะสวยแล้วแต่ว่าสีเข้มไปสีฟ้าเข้มเวลาอะไรนะไม่มดหรืออะไรมามองไม่เห็นเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรา เจอกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย